สบายดีเด้อทุกคนมื้อนี้ก็มาเลาะตลาดเชโนกับอีแม่ แม่อาแม่อยากเท่าใด
กล่องละ10
บ่แมงแคง
มันแพงเกินราคา
เอาบ่
เอานะ
อยากเลย เอากองนึง
มื้อนั้นกินอยู่ในนาไปหยิบเอาในหาในเทงยายแหวน
โอ้ยจะพอไปหาจังบ่เห็นบ่เอาติ อันน่ะแท่นี้ก็มี อ๋อแมงแคง เห็นแมงแคง
เห็นมาอยู่พี่
แมงแคงก็มีเนาะทุกคน แต่ว่าอ่านกองน้อยๆนั่นเป็นกอง10,000 10,000 กีบ
ไปที่สองผู้ช่วยเลย
แม่เจ้าสิเอาหยังก่อน เบิ่งในกระตาใส่เพิ่นกะ แม่กระตาใส่เจ้าคือใหญ่แท้ <laughs> ตาใส่เจ้าคือใหญ่แท้ <laughs> กระตาใส่ของกินเพิ่น
ไม่ป่านี่นะ
ของขายหลายขนาดเลยทุกคน แม่เอาแม่พัก เอาแม่พักมากินพันกระปุ่น
ขายว่าได้เดี๋ยวนี้
เอองามแฮะ
บอกผมบ่
เดี๋ยวผักอันนี้ผักอันนี้ด้วยจ้ะ ผักอันนี้ด้วยจ้ะ
เอาตะพัน
เอารถแม่ผักอันนี้กะ โอ้เอาเพิ่นเหรอ
เข้ามาที่นี่สิเอาไปเยอะ
เอาแต่ผักอันนั้นแหละ ซื้อเฮ็ดกินพันกระปุ่นเด้ฉลองปีใหม่ให้ลาวสงกรานต์เนาะ
อยู่แต่ตลาดเช้า หอมปอมมันได้นี่
งามแท้ มา2,000
อู้จะเอาหลายแท้บ่ เออมีเลยนะ เออเขากินกับนั่น
แม่ซื้
เอาขึ้นไปคือเก่า
ออีหยัง ไม่เห็นน้ำกระปุ่นนะเจ้าซื้อบ่ เจ้าซื้อบ่ป่าไม่เห็นน้ำกระปุ่น หรือว่าให้เขาซื้อ
ไปซื้อจ้อยผู้ใหม่เนี่ยนะ
<laughs> เด้อไปละเด้อ <laughs> ป้ามักตัว
เอาแมงแคงสิ
อ๋อแมงแคงมานี่ก็มีแมงแคงอยู่แล้ว
มักตัวได้บ่ดอกคูณ โลเดียวเอาบอลขั้นส่ง
อ๋อซีนหมู
เอาไปได้บ่ดีบ่บอลมีน้ำมันมันบ่
ได้มาได้ได้นะ
ผักสลัดงามๆเนาะทางนี้จะเป็นอาหาร ไก่ผักกันหลายๆ
ตั้งแต่ตา
ผู้ป่าอยู่ทางนั้นป่า แม่พายกระต่ายใหญ่ขนาดเลยมาเนี่ย โอ้มักมี มักมีขายได้ใด ซื้อไหมแม่
เป็นด้วยมันนะ
อยากกิน
มันมีจีโทกันอยู่บ่นอกกับอันแกะนี่เนาะ
อันเท่าใดเนี่ย
ค่ะ
5,000 กีบอ๋อนี่5,000
เอาตัวแกะแล้วจะบ่ได้ไปแกะมัน
เฮ้อยุงเข้ามาหลายเนาะเอาตัวใดเอาตัวนี้ก็ได้
มันมีกบเจ้าของวะ
โอ้หมากใหญ่
เจ๊จ้ะ งามมัน
โอ้ผักงามๆนะมีแต่ผักงามๆทางนี้ พอละบ่ผักค่ะแม่
โอ้ยนี่ก็ง่าย
ป้อป่า
พวกนี้ไปเบิ่งหน่อยตัวใหญ่ใหญ่
ป้อแม่ ย่างไปมั้ยพู ป่าขึ้นมาตัวใหญ่แท้ โอ้ป่าอย่างเนาะ นี่แม่ป่านี่
ตัวโลนึงจัก
ไปผู้ปลานินปลานินอยู่ผู้ ไข่มดแดง
ตายแบบนี้ ตายแบบนี้
เราก็คั่วให้บ่
เรากู้ให้ลูกรู้ได้จ้ะ
เห็นเขาคั่วให้โอ้ปลานินโล26,000
เอาป่ายังคือหวานอยู่
ซื้อปลานินเพื่อเฮ็ดน้ำข้าวปุ้น
เวียดนามข้าวปุ้นกินปีใหม่เนอะนี่นะ
ฉลองสงกรานต์เด้
ป่านั่นเด้เนาะ งาม
ทางนี้มีแต่ป่า ไข่มดแดง ไม่เจ้าซื้อหวายบ่
เอา20,000ก็ได้นะมากัน
เหล้าหวาย เหล้าบ่
ด้วยเก่ง
กองเท่าใดนะ
5,000
เออพอแกงนี่เนาะ5,000
สารกองหา สารกอง
หวายใหญ่
ถามเบิ่งสรุปว่าเนาะ ถามซื้อถามเบิ่ง คือนู้นเราว่าถามเบิ่งก็ได้
บ่ท่าเอาบ่ เฮ็ดเราสิกลัวแล้วล่ะ
ถ้าเอากระทะ ผ่านเลาะมาเนาะถือแล้วออกเวอร์เลย
ซื้อแล้วเขาเจ้าคั่วให้
ถือเอามือแม่
โอ้ปลาดุกปลาดุกพันบ่นี่
เจ้าขายโลได้ปลาดุกพัน
โล 25,000
ได้หลายได้ปลาดุกพัน
สีดำค่ะเนาะ
นำอันนี้ได้เนาะ
มีปลาทะเลปลาทู
ปลาทูใหม่ๆค่ะ
ตอนนี้เพิ่นได้เต็มกระตาแล้วพุ โอ้ผักกำลังงาม
ชื่อนึกว่า
ซื้อแล้ว โอ้มีแต่ผักทางนี้นะ มีแต่ผักงามๆเลย
หน้าภาคอีตู้เอาบ่ไปใส่เสียงยังบนเฮือนนะคะ
เบิดแล้วย่างไปทางหน้า
แดกบ่ปลาแดกเด้อ
ได้ไฟตู้ เจ้าของเราบ่อยู่
3,500
มาจ่ายตลาดมื้อนี้ได้แต่ผักเด้อทุกคน
ติดกระต่าย เล่นมาน้ำกาดขาวผักกะหล่ำเด้อ แดกแม่ ได้ดีเนาะได้ แดกบ่ลูกซีนบ่ป้า
มีแต่ผักสดๆงามๆเลย
ป้าไปโลด ยังย่านนั้นแม่ไปสวย
มาแล้วบ่รอบนี้ได้หลัง
รอจนหอบเลย
ขายไว้ได้ค่านี่นะ
ค่ะโล15นะคะ
สิเอาเป็นโลบ่ได้ใส่สิเนาะ
ได้ขีดสองขีดก็ได้ขายคือกัน
เฮ้ย ผ้าด่างบ่เสียงรถ
บ่เสียงรถ
ป้าค่ะเอาละไหมมาใส่น้ำกระปุน
สิเอาบ่ได้ใส่น้ำกระปุ้น
เออเลือกเอาไหม หาออก
ค่ะก็หัวงามๆ
เลือกมาเลยได้ไหม
โอ้ยอย่ามันเศร้า
เอายางสาวเบิ่งเอาไหม ได้ขี่หูด
3,000ก็ได้บ่
ได้ขี่หูดให้แล้ว
งาม
มีไปหูในพวกใน
3 ขีดเอา4,000นะไปแม่ มัน3 ขีด เอาให้ใน2,000จ้ะ
มีแต่ผักทางนี้
ไปผมมีเงินทอนเพิ่น2,000
ผู้รอไปทางหน้าพู โอ้บ่อนไข่ซีนหมู ไก่พันธุ์
หา
เลาะจนหอมเนาะบ่กว้าง มาซื้อผักอีกแล้วทุกคน บ่พอเพิ่นว่าจัดไปอีก
บ่ได้ได้กระสอบไปหาแบบ
ซื้อไปแล้วรอบหนึ่ง <laughs> มาซื้ออีกรอบหนึ่ง กาดตอม
ไปได้พูดแล้วหมัดปีค่ะเด้
ซื้อสิ้นหมูอะ
อันนี้155ก็ได้ลดน้ำมัน
โล50บ่ ฮะ
เตะใจมันจะหาที่หาบัดนี้
โลเท่าใด
กายได้
โอ้มีไส้กรอกนำ
หาที่แล้ว
มีไส้กรอกนำ มาตลาดทุกเทื่อต้องซื้อสิ้นหมู อู้มีแพง
ก็ได้ มาที่มาหอยขายว่าได
ขายบ่ โอ้มีแพงไข่มดแดง มีหอยนำ
มีหอยอ่ะ เอา ห่อหนึ่งอันนี้เอาจานหนึ่งเอา
เอาตัวใดก็ได้
ตัวใดก็ได้ตัวใดก็ได้ ยากหอยค่อยซื้ออะไรวะ
ใส่ เท่าใด
เนี่ย
เท่าใดก็หอยนี่
หมอหอยเท่าไรเงียบเท่าไหร่นะ เนี่ยกองห้า
เออกอง5,000ตึงจำเนาะ
มีหอยปังน้ำบ่ โอ้ยหอยเชอรี่บ่มัก
ไม่ใช่ได้บ่มา
อ่ะมาใบนะใส่มาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
โอ้บานานะ แมงแคงบ้านเฮาคือบ่มีเนาะแมงแคงนี่
มีหาคนบ่เบิ่ง
เอามาแต่ทางใดนี่นะ
ซื้อบ่
ซื้อบ่
เออ
เออซื้อนะ ไข่มดแดงโอ้ตาอ่อนเด้ หมูปิ้ง โอ้อยากหมูปิ้ง
เอานี่
หอมเด้
เอาตัวเลอ
อันหนึ่งค่ะบ่35
ติดแล้วแหละแม่
เออแม่น่ะทอนในมือแล้วค่ะแม่
ตัวนั้นเลย มันชุกแล้วบ่แหละนี่นะ
ทอนหนึ่ง โอ้ยบ่แฮมปานนี้บ่สุกก็บ่ว่าแล้วเนาะ
วันนี้เครื่องในหมู
ทอดหนึ่ง 35,000หนึ่งทุกคน
พันนะแม่ แซ่บอันนี้ก็ ทงลงเนาะ อันนี้35เฮ้ยเอา เจ้าให้แล้วสิ
อันนี้อีหยังก็เครื่องในหมู
ใช่นะแม่
ใส่กันเลยไหม
เกี่ยวบ่มี นี่ โอ้ยหอนเด้ หอน ใจเด้อ
ไปเมื่อ ออกเมื่อแล้วบัดนี้ ดอกไม้งามๆ
ไม่บ่
ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนแล้วเด้อทุกคนเด้อเนี่ยได้เยอะแยะเนาะนี่อันนี้ปลาจะเอามาเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นกินฉลองปีใหม่ มื้ออื่น
กระดังกับบ่ไผ่ตุ่มมันเอง
โอเคนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ปิดสมีเด้อ
มันแห้ง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ในการเฮ็ดคลิปต่อไป สบายดีบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า